นี่มาเร็วทุกคน ได้เลยจ้ะ มาแล้วสิ มานี่หน่อยสิ มานี่ มานี่ เอาได้ค่ะได้ค่ะพวกเราไปกันเถอะ มันน่ากลัวจังเลยวันนี้เขาเป็นอะไรแปลกๆเนาะ ใช่ฉันก็ว่างั้นนะ หน้านี้ดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ลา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 กลากลาลากลากลา วันนี้นะ คะ คะ วันนี้ต้องปิ้นงาน ทุกชีต ปิ้นแค่อันนี้เท่านั้นเข้าใจไหมปิ้นนะปิ้นอันนี้นะ ทั้งหมดห้องนี้มีกี่อัน 1 2 3 4 4 แผ่น และรวมอีกคนหนึ่งก็เป็น6แผ่น ปิ้นมา6แผ่นเข้าใจไหม ค่ะเนอะได้ค่ะ เหมือนเท่ากับว่า ปิ้นชีต อะไรนะ1 2 3 4 5 6ปิ้นชีต6แผ่น เข้าใจไหม แล้วทุกคนเนี่ย ก็ปิ้นคนละชีต ให้ผมด้วย นะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนนะ ทุกคนนะ เข้าใจไหมโอ้ โอ้ อย่างนี้นะ อ่ะไปปิ้นแล้ว พวกเราไปปิ้นกันเถอะ แล้วเลยปะ อู้เป็นอะไร ยากจังเลยเนาะ ใช่ เขาสั่งให้ปิ้นชีต ยากยาก วิดูฉันสิ ปิ้นชีตก่อนสิ มันเครียดมากเลยอะทำไงดีอะ เฮ้ยฉันมีไอเดียนะอะไรเหรอ มันมีปุ่มปิ้นนี่ เออปิ้นนี้จริงด้วยไปปิ้นกันเถอะ1 2 3โอ้ปิ้นให้ดูนะ4 5 6ฉันว่าฉันปิ้นได้เยอะแล้วล่ะ นี่ นี่ฉันให้เธอขอบใจ ของฉัน ไปฉันต้องให้ทีละคนแล้วล่ะ ใช่ฉันไม่ให้เขาบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดี นี่ฉันให้นี่หนูให้นะคะ โอ้ยเอามาเลย ค่ะค่ะค่ะ ปิ้นมาจากที่ไหนเนี่ยสวยนะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เสียงเขาน่ากลัวจัง เป๊ะเป๊ะเลย ฉันไปก่อน นี่ค่ะ โอ้ขอบใจ นี่นะยังเป็นต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะดีโอ้ ให้เก็บให้คะแนน10 เต็ม 10เลยนะโอ้ต้องให้ นิชาด้วยสิคะ โอ้10 เต็ม 10ต้องให้ทุกคนเลยค่ะ10 เต็ม 10ต้องเขียนว่า10 เต็ม 10โอ้ยหยุดได้แล้วค่ะโอ้ย กระดานลบกระดานก่อน ลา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  โอ้อย่างนี้เดี๋ยววันนี้ต้องไปประชุมนะตอนเย็น ค่ะ นั่งจำไม่ได้ ฉันปวดอุจจาระ อุ้ยเอากระดาษไปด้วย โอเคฉันเสร็จแล้ว ฉันล้างมือก่อน เอาทิชชู่ โอเคไป นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ต้องเป็นอย่างนี้ ถึงจะดี แบบเนี้ยให้คะแนน เข้าใจไหม เข้าใจไหม มาประกาศแล้ว นี่ หัวหน้า หัวหน้า เอ้ยหัวเล็กหัวเล็กมา หัวเล็ก โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ผมมาช้ามาก เอาครับ น้องเนี่ยมาช้ามากเลยนะโอ้ครับหัวหน้า หัวเล็กเนี่ยต้องทำดีๆเข้าใจไหม ครับหัวหน้า ดีมากเลยนะหัวเล็ก หนู พี่อย่าพูดหัวเล็กสิ โอ้พี่ขอโทษจริงๆหนูก็เป็นอย่างนี้นะ โอ้ พวกเรารีบมาพูดกันเถอะค่ะ จดตามนะ อุ้ยไม่ใช่สีนี้ เขียนตาม ต้องเขียนตามนะ ค่ะ มันจะเป็นช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยหนูคิดว่าเอาทีวีโปรเจคเตอร์มาเลยดีค่ะค่ะ โอ้ก็ได้ชึ้ง ไหนนะ นี่โปรเจคเตอร์นี้นะ ค่ะ เหมือนกันไหมเหมือนค่ะ เหมือนใช่ไหม นั่นขอบอกว่า ไม้บรรทัด นี่นะ นี่เขียนตามอันนี้ปริ้นเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ปริ้นเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่นะเอาตรงนี้ ตรงนี้ขีดเส้นใต้ได้เลย เดี๋ยวพวกเราต้องมาอ่านเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ อ่านเลย นั่นแหละพวกเราต้องประชุมในเรื่องนี้ เข้าใจไหมน้องเล็กน้องเล็กมาด้วย ค่ะ ครับ นี่ก็คือ แผนที่เราต้องมาทำในงานนะเพราะเราต้องไปหาเงิน หาทองกันที่บริเวณนี้ ฝั่งด้านนู้นนะนี่ ฝั่งด้านแรกก็คือทอง ฝั่งด้านที่สองคือเงิน3 4ไม่ต้องไปเข้าใจมันเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเรา เพราะว่าอันนั้นเนี่ยแค่ให้เซ็นแบงค์ เราอยู่ทำงานที่แบงค์เข้าใจไหมต้องหาเงินหาทองเข้าใจไหม เมื่อเราจะสร้าง robot คือ สองด้านนี้ เราจะสร้าง robot กันให้ดีมาประชุมได้เลย สวัสดีครับ ผมชื่อ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องทำงานหาเงินครับ ด้านแรกนะครับ ด้านแรกนะครับคือ หาทองใน หนึ่งแบบก็คือเราจะดูแบบนี้ก็คือตรงกับเลขหนึ่งจะอยู่ด้านนี้เลยคือหาทองนะครับ ด้านที่สองคือหาเงิน 4 5ก็จะเป็นบริษัทเราว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็เซ็นไปนะครับ ส่วน6กับ7นี่พวกเราก็ส่วน7เนี่ยรายชื่อของพวกเราว่าในบริษัทนี้มีใครอยู่ที่นี่บ้าง นะครับแล้ว ด้านที่6เนี่ยพวกเราก็ต้องไปสนใจอยู่แล้วเพราะว่า6เนี่ยเราแค่เอาไว้ 6เนี่ยมันเอาไว้บริการ รับใช้เงินนะแล้วก็ไปบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ได้นะครับ6แล้วก็เขียนช่องว่างได้เลยฮะเพราะว่าเราจะได้บริการอันชิ้นไหนก็เขียนลงไปฮะ อ้ออย่างนี้พอใจทุกคนตบมือพรีเซนเตอร์ได้เก่งมากเลยนะเธอ ขอบคุณฮะ คุยเอ้ยฉันให้10 เต็ม 10เลยโอ้ จริงเหรอครับ แล้วทำไมเมื่อกี้คุณเรียกครูครับ โอ้ เรียกผิดไปหน่อย ฮะ คนต่อไปนิชา ค่ะ พูดอย่างอื่นที่ไม่มีใครรู้ป่ะ นี่ฉันจะบอกเธอนะเธอไม่รู้อะไรบ้างเหรอคะหนูไม่รู้อันเลข6อะค่ะ เลข6ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิชาค่ะเลข6ก็คือ ก็ได้ค่ะเลข6คือการบริการเพื่อรับใช้สิ่ง ที่ให้ทุกคนนะคะถ้าเรามีอะไรเราก็ต้องเอาไปบริจาคเหมือนทุกอย่างเลยที่เราไม่ใช้แล้วเช่นขวดน้ำไม่ใช่ขวดน้ำค่ะเช่นหลอดไฟกิฟอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็ไปบริจาคได้หรือว่าของเล่น ของใครของตอนเด็ก เราก็ไม่ใช้แล้วเราก็มา บริจาคได้ให้กับน้องๆให้กับทุกคนนะคะแล้วก็บริจาคอะไรสิ่งต่างๆได้หมดเลยค่ะ อู้อย่างนี้พรีเซนเตอร์ได้เก่งมาก ขอบคุณค่ะ อย่างนี้นั่นแหละให้10 เต็ม 10เลย ขอบคุณค่ะ โหเก่งมากเลยนะ ขอบใจ คนต่อไป เธอนะคนผมดำคนไหนเนี่ย หนูเหรอคะไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ชุดยูนิคอร์นสีย้ำสีฟ้า หนูใช่ไหมคะเออใช่ใช่ใช่ มีใครไม่รู้ตรงบ้าง เออ หนูไม่รู้ตรง5ค่ะ อ๋อ5นะคะก็คือเขียนลายเซ็นพวกเราก็คือ ในบริษัทนี้มีใครบ้างแล้วก็จะมาเขียนลงใน นี้เลยทุกคนต้องเขียนกันหมดเพราะว่า บริษัทนี้คือกิจกรรมที่มันดีมากเลยนะคะพวกเราต้องมาดูอันนี้ให้ได้เลยนะคะพวกเราต้องรู้จักอันนี้กันนะคะเพราะว่า เขียนชื่อพวกเราเนี่ยสำคัญมากใน อันนี้นะคะเพราะว่าเราต้องไปส่งที่อื่นเป็นซองจดหมายอย่างนี้นะคะ โอ้เก่งมากเลยจ้ะ ค่ะ ต่อไปนะน้องเล็ก ผมละฮะ ใช่ ผมว่าผมทำไปแล้วนะ โอ้จริงว่า สงสัยฉันเกแล้ว โอ้พี่ยังไม่เกหรอก เอ้ย คนต่อไป หนูคะพรีเซนเตอร์เร็ว เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งก็คือ เราอยู่ที่ไหนนะคะ เลขหนึ่งเข้าใจเลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขสองและเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้านั้น เลขห้าไม่เอาค่ะ เอาแค่ถึงเลข10สวัสดีค่ะ เลขหนึ่งนะคะก็คือ การที่เราอยู่ที่ไหนในบริษัทอะไรแล้วถ้าเขียนว่า blank นะคะแล้วข้อ2เราก็เขียนว่า ไม่เอาเขียนสิ ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือบอกว่าเราอยู่บริษัทอะไรนะคะ ข้อ2นะคะ ส่วนอย่าลืมตกส่วน ส่วนข้อ2นะคะก็คือ เซ็นว่าบริษัทเรา ใหญ่โตแค่ไหนเขียนเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ เก่งมาก ส่วนข้อ3นะคะก็คือ เขียนตรวจใครเป็นหัวหน้ากับหัวเล็กนะคะหัวหน้ากับหัวเล็กสำคัญมากเลยค่ะ ค่ะ อะไรนะคะโอ้ บอกว่าหัวเล็กเนี่ยหัวเล็ก ไม่ใช่เล็ก เรียกว่าหัวเล็กโอเค โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ ได้ค่ะ แล้วอะไรอีกข้อสี่ ส่วนข้อสี่นะคะง่ายมากเลยทุกคนต้องเข้าใจนี้นะคะก็คือว่า บริการอาหารนะคะบริการอาหารของนี้ก็คือ อาหารที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะบริการอาหารก็คือใน จัดงานนี้นะคะเราจะมีอาหารบนโต๊ะนะคะเราต้องไปเลี้ยงอาหารกันให้ดีนะคะแล้ว ข้ออะไร โอ้ขอยืมเป็นข้อ7อีกก็ไหม ได้ค่ะ ส่วนข้อ7นะคะคือ ส่วนข้อ7นะคะก็คือ การที่เรา ต้องอะไรนะ ห้ามบอกว่าอะไรนะ โดนหักคะแนน ค่ะ ข้อ7นะ อะไรนะ อะไรนะ หัวเล็กตอบได้ไหม ได้ฮะ ส่วนข้อ7นะ อะไรเหรอคะ เข้าใจแล้วค่ะ ให้ดูนี่ไง ค่ะ ไหนอ๋อเข้าใจแล้วค่ะส่วนข้อ7นะคะก็คือ การ สวัสดีแล้วก็ทำความเคารพจากบริษัทนี้ค่ะ โอ้ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเธอเก่งมากเลยนะขอบใจ อุ้ย โอ้ฉันหาย มันอยู่ในนี้ขอบใจที่เธอจับมันไว้ เธอ อะไรเหรอ ฉันว่ามันยากมากเลยอะ เราต้องพรีเซนเตอร์กันนะพรีเซนเตอร์นี้ก็จบแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอกพรีเซนเตอร์นี้เสร็จแล้วอะ ก็ต้องมีประชุมนี่ไงประชุมแหละพรีเซนเตอร์เนี่ยต้องมานั่งเวทีอีกนะ หน้าไม่ใช่หน้าเวที นี่พวกเราใช่ หน้าโรงอาหารเด้อ โรงอาหารพวกเราต้องรีบขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ สำคัญกับว่า พวกเราหิวแล้วไปกันเถอะได้ ขึ้นลิฟต์กันเย่ ขอฉันจะ ไปกินกัน ขอฉันบน บาย